หุ้นวันนี้คุณเอกโอ้โหเช้ามาเนี่ยลบนะคะแต่ตอนนี้พลิกกลับมาบวกแล้ว
เปิดบวกก่อนบวก7 จุด
นิดเดียวเหรอเอาเหรอคะ
6-7 จุดแล้วก็ลงมาลบเลยลบตอนนี้พลิกกลับไปบวก
บวกอีกค่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าตอนนี้ต้องแบ่งใจคือบอกอย่างนี้คุณนินาเวลาผมกำหนดให้ลูกค้าผมเนี่ย
เออค่ะ ค่ะ
สมาชิกผมเนี่ยผมก็กำหนดได้วันนี้ต้องทำยังไงวันนี้ต้องทำยังไงแต่ต้องยอมรับว่าในโลกความเป็นจริงเวลาเราดูตลาดแล้ว
อืม
สำหรับคนที่ไม่ได้จ้องจอตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ
ระยะสั้นอาจจะไม่ทัน
อืมจริง
เพราะฉะนั้นคือมาตั้งต้นก่อนคือถ้าให้ผมเล่ากลยุทธ์เนี่ยผมก็ต้องบอกว่ายิ่งใกล้ 1,200 เนี่ย
ค่ะ
ยิ่งน่าซื้อถูกไหม1,250 ถ้าใครเล่นไว้ถ้ายืนไม่อยู่ก็ต้อง cut loss คือต้องเล่นเป็น step step ถ้าเกิดพูดถึงระยะสั้น
อืม อาค่ะ
แต่ภาพใหญ่ของตลาดเนี่ยคุณต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยหลายเรื่องเริ่มคลี่คลาย ต่างประเทศก็เริ่มคลี่คลายนะครับในประเทศการเมืองก็เบาลงนะครับมีปัญหาเศรษฐกิจที่จะรอชื่อรัฐมนตรีคลังคนใหม่
ค่ะ อืม
นะครับ เรื่องของความผันผวนของตลาดมีเยอะขึ้นแน่เพราะเริ่มใช้
ค่ะ
short sell เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องตั้งหลักก่อนก็คือคุณเล่นเต็มเหนียวไม่ได้ช่วงนี้
อืม
นะครับแต่พอมาถึง 1,200 คุณต้องดูเพิ่มพอร์ตในการลงทุนระยะกลาง
คือมันเป็นจุดที่น่าสนใจสวนตลาดเหรอคุณเอก
ใช่ใช่แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยพอไปพูดอย่างนั้นเนี่ยมันต้องเล่นเป็น
เหรอ
step มันต้องเล่นไปกึ่งไปถอยไปแล้วก็บางตัวนะผมบอกเลยมันจะเหวี่ยงเยอะกว่านี้อีก
โอ้โฮค่ะอืม
นะครับไปดูเซ็ตก่อนครับสั้นๆเลยถ้าเอาเฉพาะสั้นๆเนี่ยวันนี้เนี่ยกรอบเพดานจะอยู่
ค่ะ
1250 ครับกรอบรับก็จะอยู่เช้าเมื่อสักครู่นี้ก็คือประมาณ 1232 ถึง 1235 บอกได้แค่เท่านี้ส่วนการเล่นยังเล่นได้แค่ตัวเล็กครับเพราะตัวใหญ่เนี่ยเรายังคาดการณ์ไม่ได้เลยวันนี้จีนปิดไต้หวันปิดเกาหลีใต้ปิดฮ่องกงปิดวันชาติจีน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ ออเดอร์ของนักทุนต่างประเทศคงน้อยลง
อืม
การที่เราจะวัดว่าจะเกิด short sell ไหมจะเกิดอะไรกันแล้วไหมผมว่าวันนี้ยังวัดไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น1คือเซตได้แค่กรอบแค่แนวต้านนะครับให้ดูพูดง่ายๆก็คือถ้ายืน 1250 ได้ดีผิดปกติถ้ายืนไม่ได้วันนี้จะแกว่ง 1230 ต้นๆกับ 1250 วันนี้เล่นหุ้นตัวไหนฝากไว้ตัวเดียวครับวันนี้ต้องหาหุ้นตัวเล็กนะครับวันนี้ผมเลือก
ค่ะ
VGI มานะครับ VGI ราคาณปัจจุบันเนี่ยในเชิงทางเทคนิคเล่นได้ถ้าท่านดูการก่อตัวนะฮะจะแข็งกว่าตลาดเพราะตลาดลงตลอด
โอ้ค่ะ
VGI หลายโบรกเกอร์ก็เริ่มแนะนำแล้วนะครับราคาล่าสุดอยู่ที่ประมาณ6.45 บาท ถ้าไม่ต่ำกว่าช่วง6.30 บาท 6.35 บาท เก็งกำไรได้เป้าหมายรอบนี้จะอยู่ที่ประมาณ7.40 บาทครับ ควรจะเลือกหุ้นที่ไม่เกี่ยวตลาดลักษณะนี้ครับ
อืมค่ะ